ยางรถยนต์ ถุงมือ หมอน เบาะนอน สิ่งเหล่านี้สามารถผลิตได้จากยางพาราทั้งสิ้น แต่รู้หรือเปล่า น้ำยางพาราก็สามารถนำไปเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางได้อีกด้วยนะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้น้ำยางพารามาทาหน้า เซรั่มจากน้ำยางสดต่างหากที่มีประโยชน์ต่อผิวของเรา แต่ทำไมน้ำยางถึงมีประโยชน์ มาดูกันค่ะ เมื่อเรากรีดยางก็เหมือนเป็นการสร้างบาดแผลให้ต้นยาง พอเกิดบาดแผล กระบวนการรักษาตัวเองของต้นยางก็เริ่มขึ้น สังเกตได้จากการที่น้ำยางหยุดไหล พอเวลาผ่านไป เนื้อเยื่อใหม่ก็จะถูกสร้างขึ้น และเกษตรกรก็จะสามารถกลับมากรีดยางที่รอยเดิมได้อีก และในขั้นตอนการรักษานี้เอง ต้นยางจะผลิตพฤกษเคมีแห่งการรักษาขึ้น ซึ่งเป็นหัวใจในการฟื้นฟูสภาพผิวเราให้แข็งแรง ผิวขาวขึ้น กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเก่า ยกกระชับหน้าให้เต่งตึง ลดความมันบนใบหน้า และลดการอักเสบของสิว ประกอบไปด้วย โปรตีน เอส inhibitor สาร antioxidant สาร super antioxidant วิตามิน บี สอง วิตามิน บี ห้า กรดอะมิโน สิบแปด ชนิด สารกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว เอ เอช เอ บี เอช เอ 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 สารน้ำตาลให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และแร่ธาตุสำคัญที่เอื้อต่อกระบวนการปรับปรุงสุขภาพผิว และในปริมาณน้ำยางสดหนึ่งจอก มีเซรั่มรวมอยู่มากถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จากงานวิจัยชิ้นนี้ นอกจากจะได้สารพฤกษเคมีแห่งการรักษาแล้ว ยังเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วย เพราะแทนที่จะกรีดเอาแต่เนื้อยางไปขาย เราจะได้ใช้ประโยชน์จากน้ำที่เป็นส่วนของเซรั่มอีกด้วย สนใจผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารสกัดยางพารา หรือซื้อขายเซรั่ม ติดต่อได้ที่บริษัท พี เอส ยู นวัตวณิช ศูนย์ แปด หก สี่ แปด แปด เจ็ด สอง แปด แปด หรือสอบถามมาได้ที่ Facebook Fanpage อย่างยั่งยืน